ตัวเก่ามาสองตัวคู่นี้ก็ได้
นี่ ครับ
จะลากผ่านนี้ก็ได้ลากผ่านนี้ก็ได้ ได้
แต่เลขอาจารย์แม่ลุง40อันนะ ไม่รู้ดังมาจากไหน
มันดังอยู่แล้วล่ะ
แล้วติด25เขาด้วย โอ้ ติดหมดเลย ไม่ติดตัวเดียวอ่ะ
อะไร 25อะไร
725รับเขาปล่อยไปแล้วเมื่อเช้า <laughs> ใช่
เนี่ย เลขละเมอเราเหรอ
<laughs> ใช่ แต่ของเขาเป็น8
825
จำได้งวดนั้นที่ลุงให้อะไรแล้วมันก็ออกอีกมันเปลี่ยนแค่ตัวเดียวอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็หลักการอยู่เหมือนเดิม
ครับ นี่แหละโอ้ยตายอะไรก็ติดหมด
เดี๋ยวค่อยว่า ให้มันติดไป
ฝันยังไงลุงฝัน
ฮะ หมายถึงฝันตัวที่
เห็นตัวเลข2ตัวเนี่ย
ฝันว่าขายลอตเตอรี่อ่ะรู้สึกว่ายังไม่หมด
ครับ
ก็เลยขาย ยังเหลืออีกเล่มหนึ่งอ่ะแต่นี้มีคนมาถามหาเลข51
ครับ
เหมือนเขารู้ว่าหวยมันออกแต่ผมก็ได้ยินบอกว่าหวยมันออกเลขล่าง51
โอ้
ในแผงก็รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ ใบเดียวมั้ง
ครับ
ไปเก็บไว้อยู่แบบนี้นะในฝัน เราไม่เคยฝันเป็นออก
ไม่เคยได้ยินส่วนมากก็เจอแต่ผมนะผมมาเล่าให้ลุงฟังว่าฝันว่าหวยมันออก
นานแล้วนะ ก็ฝันเลยวันนั้นไม่ได้คิดอะไรมากก็ฝัน
ครับ
อันนี้คือฝันก็แยกแยะเอาไม่รู้จะไปไหนไม่รู้เราไม่รู้แต่ว่าหวย ฝันว่าหวยมันออก51นี่ละจำได้
ครับ
แต่บนยัง จำไม่ได้แต่ยังไม่ออกนะในฝันนะออกแต่เลขล่าง51ก่อน ขอดูอาจารย์แม่เนาะ เลขมาจากเขมรครับอ๋อเลขดังเหรอ
นี่พวกแอดเอง
725เหรอ243
อ๋อเลขจากรับเขมร เอาส่วนแนวทางบนลุงว่ายังไงพอได้เกริ่นได้ไหม
เอา เบื้องต้นของกระดาษ กระดาษมันไม่มีอะ
แนวทางบน นะครับเรามาวิเคราะห์บน
วิเคราะห์บนก่อนเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นคือ ตัวเก่ามีโอกาสมาสองตัววันนี้
สองตัว
เราไล่ประวัติของ ไอ้20 ปีย้อนหลัง
ครับ
725นี่คือตัวเก่ามาสองตัว
ครับ
แล้วปีต่อมาคือ ไม่มาสองตัวมาแค่ตัวเดียวตัวเก่ามาตัวเดียว
ครับ
แล้วก็มางวดอะไร725คือตัวเก่ามาสองตัว405คือตัวเก่ามาหนึ่งตัว
ครับ
แล้ว530นี่ตัวเก่ามาสองตัว
ล่าสุด
แล้วปีที่แล้ว336ตัวเก่ามาตัว
ครับ
เลยปีนี้ว่า ตัวเก่าที่ออกปัจจุบันนะจะมาสองตัว
ปีที่แล้วหรือปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ล่ะก็เลยว่า
ก็คือ 246
246คือ2กับ4เขาต้องมาเนี่ย
ครับ
2กับ4 2กับ4 4กับ6 อะไรอีกนะ2 กับ 6เนาะ
อ่า
นี่เบื้องต้นวิเคราะห์ว่าเขาจะไปยังไงแค่นั้น เขาจะอะไรมาใส่มาแทรก อันนี้ ตามย้อนหลัง20 ปีแล้วมีโอกาสที่ตัวเก่าจะมา2 ตัวคือเราจะเอาอะไรไปใส่ตัวนึง
คือตัวที่สาม
ตัวที่3
นี่เฉพาะบนนะครับที่วิเคราะห์กันเนาะ
4 6อาจจะมา4เราไม่ชอบ4 6อาจจะออก4 6 8เลยก็ได้แบบนี้เพียงเอามาเติมอีกตัวหนึ่ง อันนี้แล้วแต่แนวคิดเราจะเอาใส่แบบไหน
อืม
วิจารณ์เบื้องต้นคือ หวยงวดนี้มีโอกาสที่ตัวเก่าจะมา2 ตัว
ครับ
นะครับ2 ตัวบนด้วย
บน ส่วนล่างนี่มั่นใจศูนย์เนี่ย
8 ล่าง
เห็นวางศูนย์ไว้
0เนี่ยปกติก็มั่นใจอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆก็ชอบ40แต่ไม่รู้มาแต่ไหนเนอะ แค่ได้สแกน
เพราะว่าลุงบอกว่ามันเป็นพวกกระป๋องพวกอะไรเยอะเนาะถ้าดูตามปกง่ายๆลุงบอก
ก็มีหินเจียด้วยมีลูกหินเจียมันก็ต้องมีเลข0นะอยู่ล่างด้วย
ทุกตำแหน่งได้นะ
เนอะ 286น่าจะได้ตัวเก่ามา2 ตัวได้นะ268 286ได้
อืม
คือทุกอย่างมันการเป็นการกะเกณฑ์ด้วยแล้วก็มันมีมูลเขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะมั่วนะ คือถามว่ามั่วไหมก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าคนมองมีคนฟังอ่ะ มันต้องโม้ให้มีคนฟังอ่ะ746นอลุงเอาได้ เอา2ออกเอา 7ไปใส่ก็ได้
อืม หรือใครจะติด4 กับ 6มันก็มี4
นี่
กับ 6
มันมีอยู่บันไดที่20เป็นย้อนหลัง มันเป็นบันไดที่แบบผมสนใจมากงวดนี้อะ ทำยังไงจะให้มันแตกได้อะ
คิดว่าล็อกให้มันอยู่เลย
คิดว่า คนอื่นก็มีแต่เลขปิดเราจะเปิดอะวันนี้เราจะเปิด
เราเปิดแทงนะไหม
เราจะเปิด
เปิดแทงไหม
เราพยายามจะเปิด เขามีแต่เลขปิด
ครับ
มีแต่เลขลับ เลขปิดเลขลับ
ก็เหมือนเลขดับกับเลขที่จะไม่ดับมาแหละแต่เขาก็เปลี่ยนใช้คำเฉยๆครับ
เขาเลขลับเราจะเป็นเลขเปิดหลังวันนี้เราเปิดเฮเลย
อื
หมอหรือเปล่าไม่รู้แต่พยายามนะพยายามจะทำไม่ได้
ม นะ
5 ปีจังเอาครั้งหนึ่งก็ยังดีเด้
ครับ
อันนี้คือปีที่5นะหลังจาก 725
แต่รู้สึกว่า จะดวงดีอยู่นะผม
ไม่มันถึงเวลาบางครั้งก็มานะมันไม่ได้ยากหรอก เนาะอยู่ประมาณนี้ก่อนละมั้งครบชั่วโมงนะ
ถ้าจะแปลฝันแปลอะไรก็
เบื่อแล้วมั้ง ก็ไล่มาเกือบหมดแล้ว
วันนี้
ฝันนั่งซ้ายมอเตอร์ไซค์ กับลูก
มาได้แต่หลักร้อยอีกไหม
มาละได้หลักร้อยอยู่
บน
มาได้อยู่หลักร้อย พอเขาแทรกล่างอยู่หลักสิบ ไปหาม หลักพันกับหลักหมื่นนะมีโอกาสมาหลักร้อยได้อยู่ แต่ปกติตามประวัติ3ตัวนี้ เราไล่สเต็ปของ9หลักแสนแล้ววันนี้9น่าจะไม่มานะเบื้องต้นเราทายไว้ ว่า9น่าจะหายงวดนี้
ครับ
9น่าจะหายไปอยู่หมุน2ครั้งอะไรแบบนี้ไปได้อยู่ แล้วก็ อะไรอีกเนาะเมื่อกี้เพราะว่าแล้วสเต็ปที่ผ่านมาคือ5 3ตัว5ไม่มานะ
ครับ
แต่5ไปอยู่หลักแสน
ครับ
วันนี้เขาอาจจะย้ำ9อยู่หลักแสนนี้ก็ได้มันเป็นไปได้ คือเขาไม่ยอมตกไปท้ายเขาจะดันมาอยู่ข้างหน้าหมด
อื
อาจจะ 9 9 9 2งวดก็ได้เพราะประวัติเขามี
ม
ครั้งสุดท้ายคือ9หลักแสนปีที่แล้วคือย้ำหลักแสนคือ9 2งวด
ครับ
นะครับมันก็เลย แล้วครั้งสุดท้ายของ ปีที่แล้วคือ9มานะออก690แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือ9ไม่มา มันจะออกสลับงวด9หยุด
อืม
งวดหนึ่งแล้วมางวดหนึ่งแล้วหยุดงวดหนึ่งมางวดนี้เป็นตำแหน่งที่หยุด9 9คือ9ไม่มา
อ๋อ
ถ้าเราวิจารณ์ไปตามแนวคิดของเราคือ9ไม่มาแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่า เราคิดไปอย่างนั้นนะครับ อาจจะเปลี่ยน9เป็น6ก็ได้อย่างนี้6ยังดื้อมาแบบนี้เป็นไปได้
หกนี่รู้สึกว่าจะมาบ่อย
มันเป็นช่วงอ่ะ
สไตล์เลขนี่ที่ว่าจะคุยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อสำหรับ 12 อรหันต์
อ๋อสมมติเลขมาจากเขมรครับ